ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโอ้โหมาเจอกันในแบบว่าห้องนอนเลยเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะทิปจะแต่งตัวแล้วก็ออกไปฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้เรามีภารกิจนะไปไหว้พระพิฆเนศนะคะสามองค์ที่ฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวทิปก็จะไปกับมุ้งมิ้งอีกแล้วนั่นเอง ตอนนี้ค่ะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับมุ้งมิ้งกันค่ะ ตอนนี้ทิปก็มารับมุ้งมิ้งที่บ้านนะคะ แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กินก่อนนะ ก็เลยเดี๋ยวจะแวะกินข้าวนะคะ ที่บ้านมุ้งมิ้งก่อนก่อนที่จะอ่าเริ่มเดินทางนะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ นี่ถึงแล้วบ้านมุ้งมิ้ง คือพอกลับมาใช้นะคะ คันนี้ก็คือจะงงๆนิดนึง เพราะว่าจุดที่สตาร์ทรถ stop ก็คือจะเป็นคนละจุดกัน ค่ะ เจ้าของบ้านมารับแล้วนะคะ อ๋อเลื่อนประตูอันนี้หรืออันนู้น เจ้าของบ้านก็คือไม่มารับนะคะ นี่เปิดประตูเข้าเอง เปรียบเสมือนบ้านเราอีกหนึ่งหลัง นี่บ้านเขาต้นไม้เยอะ
ระวังเจ้าอาวาสนิมนต์ผิดนะคะ
<laughs> คิดอยู่เหมือนกัน ส้มมาก อันนี้มาแบบส้มที่สุด ถ้าเดินไปแล้วมีคนไหว้นี่ก็คือไม่แปลกใจ เพราะว่าสีส้มมาก เอาล่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดโพรงอากาศก่อนนะคะ ก็อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ นี่วันนี้เรามีโชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์หลับไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยนะคะ
หลับในค่ะหลับในขับรถประจำงงมาก
หลับไปด้วยขับรถไปด้วย
จริงนี่หมอดูทักถูกนะหมอดูบอกระวังอะไรเกี่ยวกับสายตาอะไรอย่างเงี้ยแบบสายตาแบบจะมีปัญหาเรื่องสายตาเออก็รู้สึกเหมือนกัน
เออ อะไร อะไรก็ต้องเป็นหมอดูนะคะ เราถึงจะเชื่อนะ
ใช่หมอดูไว้ก่อนเออหมอดูบอกว่าถ้าเขาหมอดูบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดีค่ะเลิกค่ะ
นะ <laughs>
เจ็บมาเท่าไหร่แล้วกับคำว่าหมอดูบอกว่าไม่ใช่
เออ ไม่ต้องเชื่อแล้วก็
อืม แล้วเข็ดไหมไม่
แล้วกินให้อิ่มก่อน ถึงยังไงหาคนที่ใช่มันก็ยาก นี่
หาคนที่ใช่มันมันยากค่ะใช่ของหมอดูอ่ะมันยาก
เออ ไม่เป็นไรใช่ของเราไปก่อน วันไหนมันไม่ใช่ เราก็ค่อยเลิก ชีวิตอีกยาวไกล ใครอยากจะทำ วี เจ หรือว่าเป็นคนหา วี เจ นะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะ ตอนนี้เราอยู่กับหัวสังกัดที่ใหญ่ที่สุดแห่งประเทศไทยนะคะ
ตัวค่ะ
หมายถึงตัวนะคะ
ใช่ ตัวใหญ่ที่สุดเลย ก็เมื่อกี้กูเห็นน้ำมันเหมือนของมึงมันเต็มใช่มันดูตรงนี้ใช่
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดโพรงอากาศแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ปางนั่งประทานพรองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ใครที่มีปัญหาก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะคะ อันนี้ก็คือคุณพ่อนะคะ สวยงามมาก องค์นี้บอกว่าจะขจัดอุปสรรคปัญหาประทานความสำเร็จนะคะ ขอแล้วได้ไหว้แล้วรวย นี่ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะคะ จะได้มีความเฮงๆรวยๆกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีไอ้ไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากระซิบพี่หนูนะคะ ในสิ่งที่อยากได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตีนะคะ พร้อมกัน นี่ เริ่ม เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปเคาะระฆังกัน
ไปค่ะ
ไปหาระฆังเคาะกันเร็วชื่อเสียงเรียงนามสกุลนะ
อันไง ไม่ใช่ระฆังนี่จะเป็นของ
เคาะแล้วเหรอ เออนั่นแหละ อธิษฐานยัง
อธิษฐานแล้ว
บอกวันเดือนปีเกิดยัง
ยัง
อธิษฐานวันเดือนปีเกิดด้วย
เอาเลย
ตามหมอดูนะคะ
ให้เพื่อนดังก่อน
ทำด้วยกันเราจะดังไปพร้อมกันเราจะทำงานด้วยกันเราต้องดังเขาบอกให้มาขอองค์พ่อก่อน
ค่ะ ขอไปแล้ว
อันนี้หมอดูบอก กูมาขอมาให้มึงด้วย ชื่นชอบ
ถ้าตอนทำงานจริงจังเหมือนตอนขอพรนะรวยแล้วนะคะ
ไปค่ะ
นี่ ค่ะ ตอน
ทำหรือยังอธิษฐานใหม่เลย
ถ้าตอนทำงานขอให้ตั้งใจเหมือนตอนขอพร
ตอนหอพรก็ต้องตั้งใจเหมือนกัน
<laughs> ว้าย ควายสีชมพู
ชมพู
กับ
ชุดเหมือนชุดประหลัด
ชุดสีชมพ
ไฟูสีชมพูก็คือสี
นี่
นี่ไงกระซิบหนู
กระซิบพี่หนูยัง กระซิบพี่หนูด้วย บอกพี่หนู
บอกพี่หนุ่มว่าเราจะทำงาน
ใช่
อ่ะ
ไป
พี่หนุ่ม คลิป คลิป
ฟังตรงนี้ต้องมีด้วย อันนี้สามสามแล้วสิ